เลยเหรอ
เดี๋ยวนะได้
ไปทั่วโลกเลยอะ
ต้องให้มันเปิดนะเราเปิดไม่ค่อยได้อาจารย์
ไป open open
มันเปิดไม่มัน
บาบู
เปิดไม่ค่อยได้แข็ง นะนี่หลวงพ่อองค์ดำที่ เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยชาวพุทธทั้งหลาย ต่างก็จะมาบูชาสักการะ แล้วก็เวลา เจ็บป่วยไข้ นะนี่ยุคเป็น ยุคพ.ศ. 900นะยุคแรกนั้นจะเป็น500จะเป็นศีรษะก็จะเป็นเกศาก็จะเป็นทรงเรียกว่าคันธราชนะ ยุค2 700ก็คือสมัย มัทุราที่พาราณสีที่กุสินารา800ก็สมัย คุปตะ ที่พาราณสีอันนี้ก็จะเป็นยุคหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อองค์นี้ก็จะ900แต่ก็สิ่งสำคัญก็คือเป็นหินดำ เรื่องห้องสมุดก็จะมีข้างหลังก็จะเป็นห้องสมุด3ห้องสมุดนะแต่ทีเนี้ยก็จะเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นวิหารเป็นอะไร แต่ว่าพอยุคพ.ศ. 1800ก็ถูก โจมตีก็เผาแต่ว่าหลวงพ่อองค์ดำ ก็บินตรงจมูกหน่อยนะแต่ว่าส่วนอื่นก็ ไม่ได้กระเทือนอะไรนะครับ อาตมาก็จำลององค์เท่านี้แหละที่จะไปเมืองไทย ตอนนี้เขากำลังใกล้จะลงเรือแล้ว ก็กะว่าจะไปที่สกลนคร ก็มี2องค์หลวงพ่อเมตตา ก็เท่ากันนะ เท่ากัน ก็เรามาทำงานแล้วก็เห็นว่า บางทีพระเขาก็ไม่เคยมาพระพุทธก็ไม่เคยมาก็จึง นิมนต์จำลองให้ไปที่ ก็เป็นเครื่อง บูชาสักการะ ฉะนั้นก็ถือว่าเราได้เดินทางมาก็จะได้นำพาบูชาสักการะนะ อิมินา สกาเลนะ
สกาเรนะ
ตังพุทธัง
พุทธัง
อาภิปูชยามะ
อาภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อาภิปูชยามะ
ปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อาภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
หลวงพ่อองค์ดำ
หลวงพ่อองค์ดำ
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ในมหาลัยนาลันทา
ในมหาวิทยาลัย
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบู
ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ทุกพยันตรายหลายๆทั้งปวง จงปราศจากไป ขอชีวิตข้าพเจ้า มีแต่ความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ที่ประกอบแล้วในธรรม ขอความปรารถนานั้น จงพลันสำเร็จ ในทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เดี๋ยวอาตมาจะ ทาก่อนนะ เดี๋ยวเขาโยมก็ ใครจะเอาไว้สักหน่อยก็ได้นะไป เมืองไทย ทีนี้โยมก็มา
เอาไป